พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่แปดข้อที่สี่บันทึกว่า เจ้าจงพูดกับเขาทั้งหลายว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เมื่อมนุษย์ล้มลง เขาจะไม่ลุกขึ้นอีกหรือ ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดหันไป เขาจะไม่หันกลับมาหรือ ข้อคิดจากพระวจนะ ล้มลงได้ก็ลุกขึ้นได้ หนึ่ง เกียรติยศของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่การไม่เคยล้มลง แต่อยู่ที่การลุกขึ้นมาได้ทุกครั้งหลังจากการล้มลงต่างหาก สอง ทุกความผิดพลาดล้วนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ คนที่ผิดพลาดก็เช่นเดียวกัน มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ทุกคน สาม พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งโอกาสที่สอง ในพระเจ้าเราเริ่มต้นใหม่ได้ ในพระเจ้าเรานับหนึ่งใหม่ได้ สี่ พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจและแรงหนุนให้เราลุกขึ้น บางครั้งมาเป็นคำถามให้ฉุกคิด บางครั้งมาด้วยการเตือนสติ บางครั้งมาด้วยคำท้าทาย บางครั้งมาด้วยการเล้าลมใจ ไม่ว่ามาแบบไหนก็ทำให้เรามีกำลังใจ และมีความหวังในชีวิตมากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ